คน
โรงเรียนแห่งนี้สร้างมากี่ปีแล้วครับ
หกปี
หกปี ตอนนี้ปัจจุบันนี้มีนักเรียน
สองร้อยยี่สิบคน
สองร้อยยี่สิบ คน
คุณครูสิบเอ็ดคน
เปิดสอนระดับชั้น
มหนึ่งถึงมหกหลักสูตรก็ใช้หลักสูตรแกนกลาง
ครับ
เหมือนกระทรวงศึกษาเขากำหนด
อืม
ส่วนว่าหลักสูตรสถานศึกษาเราจะเน้นเรื่องพลังงาน
ครับ
พลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียนเอามาใช้
อืม อืม
เอามาจัดการเรียนการสอนเป็นวิชาเป็นชมรมแล้วก็เป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตร
การถ่ายโอนความร้อนแล้วว่าไปจากที่ที่ร้อนกว่าไปหาที่ที่เย็นกว่าเขาก็เลยเอาแผ่นนี้มาติดติดเพื่ออะไรรู้ไหมติดเพื่ออะไรรู้ไหมทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า เห็นไหมเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นมาแล้วแค่การถ่ายโอนความร้อนแค่ความแตกต่างของอุณหภูมินะคะต่อไฟอ่ะที่ใช้
โรงเรียน สี่แสงธรรมนี่มันเริ่มต้นได้ยังไง
เริ่มมาจากโครงการช่วยชาติที่เราอยากจะช่วยชาติต่อเคยไปช่วยหลวงตาช่วยชาติเคยซื้อทองคำมีเงินพระป่ามากับวัดเนี่ยไม่เคยเก็บไว้
ครับ
จะไปซื้อทองคำช่วยชาติแล้วก็ทำกิจกรรม เล็กๆน้อยๆเช่นทำบ้านดินทำอะไรทดลอง
ครับ
ทำเรื่องพลังงานทำไบโอดีเซลให้ทุนการศึกษา พอจบโครงการช่วยชาติปุ๊บ ก็เงินก็ยังพอมีอยู่มีญาติโยมมาถวายปีละครั้งทอดพระป่าปีละครั้งเขามาทอดให้พระป่าให้ให้ทุนการศึกษาเนี่ยก็ยังให้เหมือนเดิมแล้วก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเราให้เท่าเดิมเนี่ย แล้วจะได้คนเพิ่มมากขึ้นเนี่ยจะทำยังไงก็เป็นแรงบันดาลใจว่าเออถ้าจะช่วยชาติต่อมันน่าจะทำโรงเรียนปีห้าสองอาตมาโรงเรียน บริหารธุรกิจบริหารกิจการชุมชนโทบริหารการศึกษาเรียนแล้วเพื่อจะเอามาทำโรงเรียน
วันแรกโรงเรียนนี่ใหญ่ขนาดนี้โตขนาดนี้เลยหรือเปล่าครับ
มีอาคารอยู่สามหลังหลังที่ทำงานนี้แล้วก็หลังที่สอนเดิมนี้แล้วก็โรงอาหาร
ครับ แล้วจากเอ่ออาคารเรียนเล็กๆนี่กลายเป็นตึกเรียนหลังใหญ่ที่เต็มไปด้วยโซลาร์เซลล์อย่างไร
ตึกเรียนหลังใหญ่นี้ เพราะว่าเด็กเด็กล้นทำยังไงก็ไม่พอเรามีเงินอยู่ล้านหนึ่งหาจ้างช่างแถวบ้านนี้มาใครจะทำไม่มีใครมาเลยนะตัวเองลงไปก่ออิฐขุดหลุมลงไปเทเสาขึ้นมาตอหม้อขึ้นมาเงินล้านหนึ่งหมดพอดีเขามาทอดพระป่าให้อีกครั้งหนึ่งช่วงกลางปีได้ล้านกว่าบาทหรืออะไรเนี่ยก็ทำชั้นสองขึ้นไปเร่งทำให้มันถึงชั้นสุดท้ายมันก็สะดุดเพราะทำงานเร็วแล้วก็เงินไม่มี ก็ ขายบ้าน <laughs> ไปขายบ้านมา บ้านที่แม่ ยกให้นี่แหละแล้วก็ ไปขายหลังที่สองแม่อยู่ที่นี่ บ้านพ่อขายออกมาอีก เกลี้ยงสองล้านกว่าเสียดายไหมไม่ไม่ได้เสียดายนะ มันไม่เกิดประโยชน์เราเห็นประโยชน์ที่ใหญ่กว่าเราย่อมเสียสละประโยชน์เล็กน้อยนี้ได้
สองกลุ่มนี้ต้องทำให้เกลือ เข้าไปอยู่ในน้ำกลุ่มนี้ก็ต้องเอาน้ำตาลให้ไปอยู่ในน้ำเพื่อทำให้มันเป็นสารละลายนั่นเอง
ค่าเทอมหรือว่าค่าใช้จ่ายของนักเรียนแต่ละคนนี่ปีละเท่าไหร่ครับ
ปีละแล้วแต่มีถ้าให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้
อืม
ขอข้าวเปลือกสักกระสอบหนึ่งสอบปุ๋ยหนึ่ง
ครับ
เพื่อมาทำเป็นโครงการอาหารกลางวันมาสมทบทุน
อืมไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเหรอครับ
ไม่มี
ทำไมพระอาจารย์ไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะว่าเห็นถ้าอย่างนี้มันก็ต้อง ก่อสร้างหรือว่าต้องมีค่าจ้างของคุณครูบุคลากรอย่างนี้
ตอนเป็นนักเรียนนะ ไปโรงเรียนวันไหนที่ไม่มีเงินไปหรือว่าไม่มีอะไร
อืม
ก็จะไม่ได้ไป แต่ไปเรียนหนังสือมันติดที่ค่าใช้จ่าย
ครับ
ถ้าบอกว่ารถรับส่งฟรีอาหารกลางวันฟรีเงี้ย โอกาสของเด็กที่ไม่มีมันก็ได้มาเรียนไงเราดูจากความไม่มีเราเคยขาดแล้วมัน
อืม
มันเป็นยังไงความอึดอัดของความขาดแคลนแล้วอยากจะเรียนถ้ามันเป็น
อืม
โอกาสที่เราพอจะหยิบยื่นให้ให้ได้
อืม
แล้วก็แบ่งปันให้ได้อันนี้ก็แบ่งปันให้กัน
ครับ และนี่ก็คือโรงเรียนศรีแสงธรรมที่เปิดโอกาสให้
ทุกคนได้เข้ามาเรียน
เด็กๆที่นี่เข้าเรียนนะครับ
ช่วยกันดูสิ ต้องแก้ปัญหาเองนะ อ่า
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าที่บริเวณนี้คือถ้าเด็ก จะศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมเนี่ย ต้องเข้าไปในตัวอำเภอ ซึ่งห่างจากที่เนี่ยสิบแปดกิโล
ครับ
แล้วจากที่เราเอ่อเห็นเด็ก ตามที่เราไปเยี่ยมบ้านบางคนไม่มีกำลังทรัพย์พอที่จะไปเรียน
อืม อืม
ค่ะ ซึ่งที่แห่งนี้ก็คือเด็กเรียนฟรี มีรถรับส่ง มีอาหารกลางวันให้
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสแล้วก็โอกาสทางการศึกษา แล้วก็โอกาสให้กับนักเรียนที่เขาขาดขาดโอกาสตรงนี้
ครับอาจารย์ครับอันนี้เตรียมเตรียมเอ่ออะไรอยู่ครับอันนี้
เตรียมสื่อการสอน
ครับ
สำหรับนักเรียนการนำไปใช้พอเรามีแผ่นแล้วเราจะไปใช้ยังไงเนี่ยคือเราเลือกใช้ ให้เหมาะสมกับงานที่เราต้องการก็ก็ใช้ได้แล้ว
ครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับสื่อการเรียนการสอนในวิชานี้
มี อุปกรณ์การหาไฟคือแผ่นโซลาร์เซลล์
ครับ อืม
แล้วก็อุปกรณ์ การใช้แล้วก็มีขึ้นไปอีกก็คือการวัด การวัดก็เพิ่งประยุกต์มาเพิ่งทำเสร็จ
อ๋อนี่ทำเองเลยนะครับ
เพิ่งทำเอง
อืม
การวัดว่าวัดว่า ในเนี้ยมันมีไฟเท่าไหร่มันจะไปสู่การทำคำนวณ
ครับ อืม
ว่าเราต้องการใช้ขนาดเนี้ยเราต้องการใช้ไฟกี่วัตต์เราต้องเก็บไฟเท่าไหร่เราต้องหาไฟเท่าไหร่มันจะไปสู่การคำนวณพื้นฐานของการคำนวณทางด้านคณิตศาสตร์
ครับ อืม
หัวข้อหลักคืออีหยังเขาจะเรียนอย่างเนี่ย การใช้ประโยชน์พลังงานแสงอาทิตย์โดยเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นไฟฟ้าเขาจะใช้ประโยชน์แนวไหน พลังงานแสงอาทิตย์มี สองอย่างให้หยังแสงสว่าง แสงสว่างให้หยังอีกให้ความร้อนนั่นเออจังซี่ใส่ไข่เนี่ยไหมเขาสิเฮ็ดจังไดอันที่แรกเขาต้องรู้จักแผ่นโซลาร์เซลล์ก่อนคันแผ่นมันสกปรกเนี่ยมันสิบังแสงมันสิเป็นเงาเขาต้องเช็ดออกจังหน่อย
อาจารย์ทานว่าเอาวิชาความรู้พลังงานทางเลือกมาจากที่ไหนครับ
เอาวิชาความรู้มาจากจากการศึกษาค้นคว้า
ครับ
เองเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็
อืม
เริ่มปรึกษาเริ่มศึกษากับคนผู้รู้คนที่ มีประสบการณ์
ครับ
เกี่ยวกับศาสตร์ของนั้นๆขึ้นมา
อืม
อันนี้ก็เป็นการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง
อืม
อีกรูปแบบหนึ่ง
คือไม่ได้ไปไปทานโทษไม่ได้ไปเรียนไม่ได้ไปเอ่อเข้าหลักสูตรที่ไหน
ไม่ได้ไปเรียนมา ไม่ได้เข้าที่
ค้นคว้าด้วยตัวเองเลย
ค้นคว้าด้วยตัวเอง
อา
ลองวัดบางรุ่นแตะจิบจิ้มให้หมู่เบิ่งเท่าไหร่ สิบเอ็ดวัตต์จังได โวลต์ เอาจับให้หมู่เบิ่งด้วยมันสิติดบ่ นั่นเห็นบ่
เห็นบ่
ในหนึ่งชั่วโมงนี้พระอาจารย์คาดหวังยังไงครับเด็กๆที่มาเรียน
เอ่อ ให้เห็นการนำไปใช้ประโยชน์ยังไงพอมีใจรักแล้วก็ ใจรักมีเอ้ยมันใช้ได้มันเกิดประโยชน์เห็นคุณค่าเห็นประโยชน์ปุ๊บก็กลับไปสู่การ รู้บ้างว่ามีอะไรบ้าง
อืม
พอรู้แล้วใช้อะไรบ้างใช้ยังไงด้วยทีนี้ถ้าไม่มีใจ ทำอะไรไม่สำเร็จ เขาเรียกว่าฉันทะก่อน
ครับ
มันเป็นจุดเริ่มต้นถ้าไม่มีฉันทะไม่มีความพึงพอใจไม่มีใจรักใคร่เนี่ยไม่สำเร็จ
อืม อืม
ทำอะไรไม่สำเร็จต้องต้องเริ่มจาก ใจก่อน
อืม
ทุกอย่างสำเร็จลงด้วยใจก็คือฉันทะเนี่ยแล้วก็ คิดใคร่ครวญอยู่นั้นเอ๊ะมันเป็นอะไรนั่นเนี่ยมันก็จะขยายออกไป
อืม
มันจะเป็นความขยันตามมามีจิตใจที่ว่า วิริยะฉันทะวิริยะแล้วก็มีจิต ที่จดจ่ออยู่กับเรื่องนี้เอ๊ะอยากจะรู้เรื่องนี้อยากจะศึกษาอยากจะแสวงหา
ครับ
มันก็จะต่อยอดขึ้นไป
อืม
ทำได้ขนาดนี้ใหญ่กว่านี้มีไหม มันก็จะขยับขึ้นไปอีกนี่คือมันต้องเริ่มจากใจก่อนพัดลมตัวไหนมันมีขีบใดเอามาลองดูหน่อยเป็นหยังเป็นหวัดบ่แม่นเป็นไข้หวัดไงเด้
เป็นไงบ้างครับการเรียนการสอนที่นี่
ก็สนุกดีค่ะ ก็สอนแบบเข้มเลยค่ะ จากที่มองเห็นเป็นโซลาร์เซลล์ก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่านำจะนำไปใช้ยังไงทีนี้พระอาจารย์ก็มาให้ความรู้เพิ่มเติมก็รู้สึกอยากจะนำไปใช้ที่บ้านด้วยค่ะ
อืม
เพื่อให้ลดลดค่าใช้จ่ายไฟฟ้าของที่บ้านด้วยค่ะ
อืมพอมาได้รู้วิธีการรู้แบบหลักการแล้วเนี่ยคิดว่ามันยากไหมหรือไง
ก็ไม่ไม่ยาก
อืม
พอทำได้ รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เรียนแบบพลังงานทดแทน
อืม
ช่วยช่วยให้เรานำสิ่งนี้ไปใช้ในวันหน้าได้
บวกสีแดงลบสีดำปลายสายมันออกมาสีแล้ว
ท่านเป็นต้นแบบในเรื่องของ การคิดเร็ว คิดไกลคิดฉับไว
อืม
คือพูดง่ายๆคือว่าท่านเป็นคนที่มองการไกล
อืม
แล้วก็ให้ความสำคัญกับการศึกษาว่าถ้าเยาวชนในบริเวณหมู่บ้านได้รับการศึกษาที่ดีจะทำให้เขาห่างไกลยาเสพติดเพราะว่าการศึกษามันทำให้เราคิดวิเคราะห์ได้
อืม อืม
คิดถึงความเจริญงอกงาม คิดถึงแต่สิ่งดีๆ หลังจากที่ท่านเป็นวิศวกรสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับโรงเรียน แล้วท่านยังเป็นวิศวกรสร้างสังคมจากจุดเล็กๆ เยาวชนในหมู่บ้านเนี่ยรอบๆบริเวณนี้แหละค่ะ